สองตัวก็ขายอยู่ครับเนี่ย
ขายค่ะตัวเดียวก็ขายแต่ว่าต้องไล่ตามน้ำหนักนะคะ
<laughs> เออไล่ตามขีดนะเอาใหญ่ๆเพิ่นว่าสองตัวใหญ่ๆโลดโอ้ตัวนั้นคือเป็นตาปิ้งแซ่บแต่นั้น
ตัวไหนตัวนั้น
เอาบักทองใหญ่ๆเด้อครับ ใส่กับช่วงฝนตกๆเอาโลดครับ ว่าแต่ตัวใดมันใหญ่
ระวังมันปัก
ตัวใหญ่เลยค่ะ
แม่ได้หยังได้ปลาบ่ครับ
ได้ปลา
<laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยมื้อนี้ บรรยากาศตลาดเช้าครับตลาดเช้าบ้าน โพธิ์ไทรครับ อยู่อำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องครับ บรรยากาศฝนตก พี่น้องครับเมื่อคืนฝนตก กะสิตกหนักเติบอยู่ครับนี่ ไปเดี๋ยวไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับว่าช่วงฝนตกแบบนี้พี่น้องบ้านเฮาเพิ่นได้หยังมาขายเนี่ยนะ พ่อค้าแม่ค้าก็ มาบ่หลายครับ บรรยากาศตลาดเช้าวันศุกร์ครับอำเภอโพธิ์ไทรจังหวัดอุบลราชธานี ห่านแม่น้อมปาดป่าจนบืน ฝนตกปลาเบือน
บ้านแม่
<laughs> โอ้ปลาจนได้เบือนบ่แม่น้อม <laughs> คักแน่ครับบรรยากาศฝนตกๆ มีหลายแนวเลยครับห่านแม่น้อมห่าน ปกติเพิ่นขายของปลาปลาแม่น้ำโขงครับ กล้วยหวีละ15โอ้พอซื้อของเพิ่นตัวละ มันเข้า ห่อข้าวต้มบ่แม่ คือสิบ่ทันเนาะมันนั่นบ่ทันสุก <laughs> ทันสุกคักปานใด
เป็นก็ต้องเอาแหละ
ครับมันบ่มี
กล้วยเจ้าของหาผู้เทื่อหันโอ้ยจะแม่นเพิ่นสุกได้
ครับ นี่พี่น้องครับอีกอย่างหนึ่งที่ขายดีเป็นปลาดุกเด้อเพราะว่าเพิ่นเอาปิ้งไปใส่บาตรนะ ปลาดุกโตกำลังพอดีครับพอดีปิ้ง ฝนตกเละตุ้มเปะแม่น้อมจนได้เอาขึ้นมาโน่นมาโคกมาเนี่ย เบิ่งปลาแล้วครับลูกค้าก็มาบ่หลายปานใดเด้อพี่น้องครับเพราะว่ามันฝนมันตกนะ เดี๋ยวพาเลาะเบิ่งของขายก่อน มีปลาเนี่ยครับห่านแม่น้อม ปลาโจกปลาสวายบ่พี่น้องครับทางนั้น นี่นะบึกหวายที่เพิ่นเอิ้นบึกหวายบึกหวายนะครับนะ ปลาโจกอีกำอีตูตองกายครับ ตัว เอาลูกค้าเพิ่นกำลัง หลั่งไหลเข้ามา ลูกค้าเพิ่นกำลังมา ห่านแม่น้อมครับมันจะเป็นห่านของปลาปลาโขงมีปลาหลายแนวเลยพี่น้องปลาคบก็มีพี่น้องพุ่น ปลาคบปลาตองกาย เอาลูกค้าเพิ่นกำลังมาครับ เพื่อเนี่ย ลืมโทรศัพท์มา โทรศัพท์เป็นในรถ หลายอย่างอยู่ได้พี่น้องครับพี่ โอ้ยปลาเรานะ ตัวนี้เป็นปลาโจก ปลาโจกปลาอีกำอีตูตองกาย ลูกค้าเพิ่นก็มาครับมุมทั้งพุ่นเด้อพี่น้องจะขายดีเนี่ยเพิ่นขายไอ้ กบหน้ากับปลานะครับปลาดุก ไอ้พี่น้องบ้านเฮามื้ออื่นเพิ่นใส่บาตรกันนะครับ ประเพณีข้าวประดับดินครับมื้ออื่น บุญเดือนเก้าข้าวประดับดิน ปื้ยแม่บ้านข่อยย่างได้บ่ล่ะติดตับๆ <laughs> ดีดใส่กันแน่เนาะ ไปเดี๋ยวรอเบิ่งครับปกติมื้อนี้เพิ่นสิมีข้าวต้มขนม มาขายหั้นนะพี่น้องครับ โอ้ทางมุมทางนี้ขายดีเด้อไอ้ปิ้งปลา ปิ้งปลาครับเอาไปไว้ใส่บาตรมื้ออื่น ค่อยหยองค่อยหยองเบิ่งพื้นครับเละเป็นเละ เละตุ้มเป๊ะ ไปเดี๋ยวรอเบิ่งครับรอชมบรรยากาศนำกัน โอ้ยฝนตก คักแน่บัดนี้ ไป ลัดเข้าซอยนี้เลยครับปกติจะเต็มเบิดแล้วพี่น้องครับแต่ว่าฝนมันตกหั้นนะ ไปหาเบิ่งชุดมันจะมีชุดห่อข้าวเด้อพี่น้องครับชุดห่อข้าวบุญเดือนเก้า ข้าวก็เก้าห่อ ห่อข้าวน้อยเก้าห่อนะพี่น้องครับเอาไปย้ายให้บรรพบุรุษที่เพิ่นล่วงลับไปแล้วจังซี่นะเดี๋ยวผมพาไปรอเบิ่ง ปกติแล้วมื้อนี้จะมาหลายนะครับแต่ว่ามันฝนตกพี่น้องบ้านเฮาก็สิบ่เฮ็ดมาหลายปานใดดอก เดี๋ยวเฮารอเบิ่งนำกันว่ามันจะมีบ่ บางที่เพิ่นเฮ็ดเป็นห่อไว้แล้วก็มีจังซี่นะครับบางที่เพิ่นก็เฮ็ดเป็นชุดผลไม้ ผลไม้เก้าอย่างจังซี่เนาะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งครับ <laughs> ฝนตก มีบ่น้อทางนี้ เป็นแต่ข้าวเม่าละ บรรยากาศฝนตกลิ่นๆ ก็จะ บ่มีครับทางนี้เดี๋ยวเราเลาะกลับไปดีกว่า มันบ่ตกตัว ทางนี้ข้าวเม่าข้าวเม่า ข้าวเม่าอ่อน ข้าวเม่าหน้าปังครับ โอ้มากับแม่บ้านแม่บ้านผมจะหายไปไสละ ไปเดี๋ยวรอก่อนเพิ่น เต็มกระตากะมองเหี่ยวสองมือ โอ้ข้าวเม่าหลายครับมื้อนี้ มีเสียมพร้อม
3 ห่อ 50ครับข้าวเมาครับ
ข้าวเมาข้าวเมา
ตัวนี้หลายกว่าเพราะว่าเติมไม่ซิม
ตัวนี้เติมให้ซิมแล้ว
สำหรับผู้ยิบผู้ยุบ
ครับ 3 ห่อ 50
3 ห่อ 5
ข้าวเมา เดี๋ยวค่อยรอกลับมาเบิ่งพี่น้องครับ บ่มีมือถือนี่ ถือร่มมือหนึ่ง อีแม่ข่อยจนได้ห่อไว้ ฝนตกห่ำเรา
ไอ้เกลี้ยงยาสูบเกลี้ยง นี่ ซื้อยาสูบแน่
<laughs> คำหมากคำพูยาสูบ ปิ้งกบปิ้งปลา ขนม
ใส่บักข้าว ใส่บักข้าว
ขนมอิหยังก่อนละ ขนมหมก ขนมเทียน
เฮ็ดอย่างเดียว
ใส่บาตรก็ได้เด้อพี่น้องครับ โอ้ ทางนี้ ร่มใหญ่ ร่มใหญ่ แหนมตุ่ม ฝนตกเนาะครับเนาะ โอ้
โอ้ ตกแฮงว่าสิบ่เซา
แม่นบ่ครับ มันตกแฮงบ่
ครับ
โอ้
ไปพักหนึ่งอะ ที่มันเซา
ไคเนาะ มันยังหยุดได้ให้จักหน่อย ผิดแต่มันเละบัดนี้ <laughs> ย่างยากแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวข้าวต้มไหม เอาบ่ล่ะ ใส่ตู้เย็นซื้อไปกินนะ ซื้อกินดู แม่ข้าวต้มแม่ขายจั่งใดนี่
กล่องละ 20 จ้ะ ข้าวต้ม
กล่องละ 20 ข้าวต้มข้าวก่ำอย่างดี
จ้ะ เอาจักกล่องจ้ะ
กล่องหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเอาไปใส่บาตร
แล้วเฮาเอาไปกินครับก่อน
เอาไปกิน
ใส่ได้เบิด
<laughs> ย่านดำใช่ปะ
ได้เบิด
ครับ เพิ่นเว้าเล่นซิ เว้าหยอกแม่ค้า
เอาไปได้ก็ได้เนาะ
แม่นครับ เอาไปกินนำทาง แม่นเลยครับ ผมก็กินข้าวก่ำคือกัน ข้าวขาวมันหลายอะนะ ข้าวก่ำมันบ่ค่อยมีคนเฮ็ด ครับ หากินยากแหน่จักหน่อยเด้อข้าวก่ำ อันนี้ปิ้งปลาครับ ปิ้งปลาดุก นี่พี่น้องครับ ไอ้เมื่อใส่บาตรนะ ปลาดุกนี่จะขายดีเลย วันใส่บาตรปลาดุกจะขายดีมาก เอ้า ยังพอมีแนวได้กินอยู่พี่น้องครับ ยังมีแนวขายหลายอยู่ เพราะว่าฝนตกพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็บ่ได้อยู่ได้เซาแล้ว เพราะว่าเพิ่นเตรียมของไว้ตั้งแต่มื้อวานนะครับ ฝนมันก็บ่ได้แจ้งเตือนก่อนหั้นนะว่ามันจะตกเนาะ จำเป็นก็ต้องมาขายครับ ฝนตกปานใดก็ต้องมาขาย ชีวิตพ่อค้าแม่ค้าครับ ป๊าด อีแม่ข่อย ผักคะน้าเป็นไดเฮา จักบาทแม่ผักคะน้า เอาผักคะน้าไปผัด ซื้อแนวไปผัดใส่หั่นนะ
ซื้อแต่ผักคะน้าแนวผัดบ่ซื้อบ่
เออ แนวผัดเฮาก็ค่อยกลับออกไปเบิ่ง บ่เอาหยังอีกบ่ เอากำหนึ่ง 10 บาท10 บาทเท่านั้นเด้อ เออย่างยากระวังดีดใส่กันเด้อ <laughs> ดีดตับใส่ตากันเด้อ <laughs> อ๋อบ่เขียงใหญ่แล้ว
โลละร้อยคือเก่าจ้า
โลละ100 โลละ100
ทอดกะร้อยแต่ว่าสำคัญพิเศษคือปิ้ง
<laughs> สองก่อนฮะเอาไปปิ้งบ่ล่ะ
เอาสองตัวบ่
สองตัวก็ขายอยู่ครับเนี่ย
ขายค่ะตัวเดียวก็ขายแต่ว่าต้องไล่ตามน้ำหนักนะคะ
<laughs> เอออะไรตามขีดนะเอาใหญ่ๆเพิ่นว่าสองตัวใหญ่ๆโลดโอ้ตัวนั้นคือเป็นตาปิ้งแซ่บแต่นั้น
ตัวไหนตัวนั้น
เอาบักทองใหญ่ๆเด้อครับ ใส่กับช่วงฝนตกๆเอาโลดครับ ว่าแต่ตัวใดมันใหญ่
ระวังมันปัก
ตัวใหญ่เลยค่ะครึ่งกิโล
เอ้ยแม่ค้าว่าบ่ต้องสั่งก็ได้ว่าซั่น
สองตัวครึ่งโล
<laughs> รุ่นนี้
สองตัวครึ่งโลแม่ค้ากับปิ้งสองตัว50
โอ้ <laughs> ซ้ำว่าปิ้งให้ซื่อๆเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะ
เจ้าโอ้
แต่ว่าอาศัยว่าเฮาเอาลูกค้าครับแต่ว่าเขาเจ้า
ครับ ผู้ใดอยากกินปิ้งวันพฤหัสเด้อครับเด้ออยู่ตลาดบ้านสองคอนครับ ตลาดเช้าบ้านสองคอน
ตลาดแรกสองก้อนขายคู่มือค่ะ
อ๋อตลาดแลงก็ขายบ่ครับ
จ้า
ตลาดแลง
แรกก็ไปปิ้งค่ะ
อ๋อเพิ่นปิ้งอยู่สองคอนเด้อพี่น้องครับ ยามมื้อแลงยามมื้อแลง
ของละ50
สองคอน50 บาท ประเทศสองตัว50คือเก่า <laughs> ข้าวต้มขนม เอ้าเป็นจังได๋พ่อใหญ่คือรออันขี้ต้มเล่นอยู่บัดนี้ สิหาปลาเบือนคือแนวใด <laughs> ลงอยู่ทางใดลงอยู่ไสครับเนี่ย ลงอยู่นอกพุ่น ฝนตกมาหาเลาะเบิ่งไอ้ปลาเบือนซั่นตัวยามฝน มันนกมันเทียน สุกก็ได้หันเอาไปใส่ห่อข้าวเฮามีแล้วบ่ มีแล้ว มันนกมันเทียนข้าวต้มขนมมีฮอดกบด้วยพี่น้องครับกบนา กบนาไปอ่อม ไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ย่างยากเลยพี่น้องครับเละแฉะขนาดเลยพุ่นนะ ผู้เฒ่าบ้านเฮาก็มานั่งขายก็เจาะไอ้เจียอยู่นี่ครับฝนมันตกนะ20 บาทก็มีในถั่วดิน พ่อเฒ่ากินกับข้าวพุ่นนะ <laughs> คำหมากคำพูก็มีครับ เออแม่ละเฮ็ดสุด แนวไปใส่ห่อข้าว ครบชุดเลยคำหมากใบพลูมีหมากมีพลู
โอ้ย บาทนะแม่
ชุดละ20 มันเป็นชุดข้าวหมากคำพูครับ ครบเบิดแม่เราว่ามีแกนคูนมีหมากมีผู้มีปูน แม่ละเฮ็ดให้แล้วกอกยาก็มี เอาบ่ยากบ่ยากเฮ็ดพี่น้องครับ ใส่อันเอาย่อเบิ่งดูมันเป็นหยังเนี่ย มีผู้มีแกนคูนมีหมากแล้วก็กอกยา ครบชุดเก้ากอกบนเดือนเก้าครับพี่น้องครับ ประเพณีอีสานบ้านเฮามื้ออื่น เพิ่นก็จะเริ่มห่อข้าวน้อย
ก็เลยบ่ทันแต่ผู
<laughs> ข้าแต่น้ำฝนตก
ผู้ซื้อก็มาสวยคือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> ชุดละ20 บาทครับ โอ้เละเทะ ไปได้บ่นี่ ไปพุ่นไปปองเก่าอะ ระวังเมินตะเลิดตึมนะ ยองเอายองเอา <laughs> ห่อเขาห่อเขา ผลไม้ชุดละ50 บาท <laughs> บักเข่งพี่น้องครับเนี่ย ผลไม้ป่า ลูกเข่งบักเข่งหรือว่าลูกหยีลูกหยีครับภาคกลางเขาจะเอิ้นลูกหยีนะ
ยังแต่เราขาว
ใช่แล้วพ่อใหญ่คมคือบ่ทันฮอดรถ
ตัวบางอย่างชิ้นน้อยชิ้นเล็กอีหลีพี่น้องถามเอาจังหน่อย
<laughs> พักเขาก่อน
ถามบ่เห็นอีหลี
ยางไว้บ่ได้เดี๋ยวมันสิเมิน
ยายก็ยังหลงมองไว้พี่น้องนะครับเนาะ
ก้นขี้ทางลงนี่ได้เนาะ
พี่น้องเนาะ
ไปรอไปให้มันสุดซอยพี่น้องครับสุดน้ำกัน
เอาใจสลับ
โอ้แม่ค้ามาบ่ค่อยหลายปานใดครับ
ไปใส่
ลูกค้าก็บางขนาดเลยมัน
เปลี่ยนทางเครื่องที่นี่แต่แวะมาใช้บริการรถพี่น้องนะครับเนาะ เอามาประจำอยู่นี่พี่น้องนะครับเนาะมีสินค้าดี
มื้อนี้ห้านเพิ่นฮดเขาเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> มันฝนตกกันนะมันเละ
มือได้ปลาฝนตกยังว่า
เออเพิ่นได้ปลาโค้งมา
ปลาอีตูนี่ฝนบ่ตก
ปลาอีกำอีตูครับ ช่วงนี้มันโลเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
160จ้ะ
160 บาท ปลาอีกำอีตูปลาเพีย เอาไปลาบครับ160 บาทเด้อพี่น้องครับ แล้วผีมาหาเบิ่งผู้เฒ่าเพิ่นขายอันนี้ไหม หาเบิ่งผู้เฒ่าขายของ นี่หน่อไม้มีคาบัก
ที่เจ้าพี่น้องกับร้าน2 นาฬิกา2
เอาอีหยังนั่นโอ้หอมปลาแดกบ่ เอาอีหยังไอ้มะเขือขึ้นบ่เห็น นี่บ่ไอ้เก้ง เนี่ยไอ้เก้งตามหาตัวนั้น มะเขือขึ้นหน่อไม้ต้ม บักหอยกระปู
อยากได้เครื่องมือ
<laughs> ฝนตกเด้แม่มื้อนี้ คากหลายบัดนี้แม่ข่อย
มาสวยมันเที่ยงเหมือนแต่ว่า
มันนกมันเทียนเบิด โอ้
แน่ของ10 บาท
โอ้ยบักนาวละ10 บาทเด้เอาแน่นะแม่จักถุงเนี่ย10 บาทอีหลีบ่แม่บักนาวนะ เอามาแน่ถุงหนึง
เปลี่ยนจาก
หน่อไม้บ่หน่อไม้จักบาทแม่
ก็นี่ก็ไม่แกงก็ไม่ช ดก็ 10 บาทถุงละ10
เป็นหัวชาร์จ ของโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จ
นั่นเอาบักนาวกับหน่อไม้ใส่กัน
ก็เลยก็ไม่แกงก็เอากินนั่น
MP3 เรานำสินค้าดีๆมา
นอขาวน่ะ
เอาตัว
บริการให้กับพี่กับน้อง
เอาไม้ต้ม
แม่ก็เลยบ่ต้ม
ประจำอยู่นี่ละพี่น้องทุกนัดทุกนัดนะครับเนาะ
เอาหน่อไม้ต้มถุงนึงแล้วก็บักนาวถุงนึงแม่
เข้ามาประจำอยู่นี่นะครับอาจจะเปลี่ยนทานอยากเปลี่ยนสายนาฬิกา
จนได้ซ่องหากันได้มื้อนี้อันเพิ่นเข้าลีในถ้ำ
ใส่ตลับจับสายนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับอยากเปลี่ยน
<laughs> ฝนตกค่ำ
อัน
ทานรีโมทของรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ก้อยคือบ่เอาไปใส่ห่อ
มีล่ะแม่
เขามีหลายรุ่นบริการให้กับพี่กับน้องนะครับเนาะ
ก๋วยลูกซื้อไว้แล้ว ยังอยู่ในตู้เย็นอยู่
อยากเปลี่ยนทานนาฬิกาอยากเปลี่ยนสายนาฬิกาใส่ตลับ
มาจังไดมากลับมาถืออีกละบักนาวถุงนึง
มันจุกมันจุกบัก
จับสายนาฬิกา
10 บาท
นาวมันร้อน
ทานรีโมทของรถยนต์หรือจะเป็น
กับหน่อไม้ต้มถุงนึง
เครื่องใส่อีกหลายๆอย่างพี่น้องนะครับ แม่ก็ใส่
ไป
5 บาท
เครื่องคิดเลข แม่ค้าแม่ขายก็ใส่เครื่อง
<laughs> 20 บาท
อยู่ก็เท่
คิดเลขนะครับจะได้ปากกาเคมีจะได้สมุดขีดไปใส่
หิวจนเซ่แม่แล้ว คักแน่ ผักกะแยงบ่อึดแม่ยามนี่
เครื่องคิดเลขเขาก็รับบริการเปลี่ยนทานคือกันนะครับเนาะ
ผักกะแยงหน้ากำลังหลายแล้วเดี๋ยวนี้
แวะเข้ามาเลยครับนะครับเนาะผู้ใส่เครื่องคิดเลขผู้ผ่านไปผ่านมาต้องการสินค้าตัวใดนะครับมันบ่เห็นนะครับถามเลยครับพี่น้องเด้อ
อันเขาจะว่า อันไม่ได้หนีก็ไม่ได้ออกไล่สดเขาว่าเขาเบิ่ง
ถามผู้ขายคนเบิ่ง นะครับเนาะหรือจะเป็นสมุนไพรหมู่นี่
บ่ออกจังได๋เนาะแม่ 3 ช่อง4ช่องเนาะมาถ่ายเอาแต่อยู่มุมนี่แล้ว
น้ำมันโกด น้ำมันเสลดพันข้อน้ำมันงา นะครับเนาะ
คนดังคนดัง
พวกเขาเจ้าเบิ่งในโทรศัพท์
สมุนไพรหลายๆรุ่นหลายๆอย่างนะครับหรือจะเป็น
ครับ
ยาหม่องนะครับปากกาลิงปากกาสวยทองหมู่นี่พี่น้องตลับหน่อยก็มีพกสด
แม่ก็บอกที่ละคนดังก็ว่านี่ <laughs>
ไม่ได้หนีก็ไม่ได้ออกโทรศัพท์ไล่สดเขาว่า
หรือจะเป็นขวดแก้วก็ได้นะครับเนาะ
ขากหลายฝนตกก็บ่ได้อยู่ได้เซาแล้วเตรียมของขาของขายครับผู้เฒ่าบ้านเฮาจะแม่นเพิ่นดู
หรือจะเป็นยาด แวะเข้ามาเบิ่งพี่น้องนะครับสินค้าหลายๆตัวหลายๆอย่างนะพี่น้องเนาะ
หาสิบ
อยากได้อูนอนอยากได้ปี
ตกแต่เมื่อคืนบ่แม่ฝน
อยากได้มุงสปริงนะครับ
หมู่ว่านนี่ช่วง
อยากได้อูนอนอยากได้ปีอยากได้มุงสปริงนะครับ
บ่ายๆอู้แค่คือว่า
โอ้
หรือจะเป็นล่มมุนี่พี่น้องนะครับ
พึ่งบ่เท่มาพึ่ง
ล่มขั้นน้อย
แสดง
เจ้า
ล่ม
ว่าเอา
ก็บ่เท่
ขั้นใหญ่นะครับล่มกันแดดกันฝนได้พร้อมนะ
มาเท่มาตกมาเรื่อย
ครับ
ครับเนาะ สินค้าเข้ามีบริการได้หลายตัวหลายๆอย่างพี่น้องเนาะ
แสดงว่ามัน เตรียมมาแต่มื้อวานเนาะ
หรือจะเป็นอุปกรณ์การเรียนนักเรียน
ฝนครับฝนมาแต่วานพุ่นเด้อพี่น้องครับ
พวกสี
หาหยังบัดนี้
พวกสีหรือจะเป็นผู้กัน
ไป ตัวนี้เขียดซั่นบ่นี่
หรือจะเป็นสีไม้ตัวสั่นตัวยาวหรือจะเป็นสีน้ำมัน
เขียดอีโม่คือมีได้เขียดอีโม่ยามนี้
เรือโม่
ตลับ ใส่ดินสอตลับใส่ปากกา
เขียดอีโม่
นะครับแวะหลบพี่น้องนะครับนะ
มีเขียดโม่มีเท่าครับ
อุปกรณ์เครื่องใส่หลายๆ
ป้าเท่าแล้ว
เข้า
อย่างนะพี่น้องเนาะ
เท่าแล้วคือเป็นเส้นงามแท้
หรือจะเป็นแผ่นวีเอส
งามเนาะเท่าเนาะที่
นะครับแผ่นวี
โอ้เป็นเส้นงามขนาดเด้อครับเท่า
ถังกะละมังนะครับ
กล่องละ20 บาทเท่านั้น
มันหัวมันสอดมันซึมนะครับมันบ่พอที่กินพี่น้องเอาไปติดเอาไปยาไว้นะครับแผ่นวีเอสนะครับ
จะสิไปลาบบ่นี้มีเท่ามีบักหอยได้นะ หอยก็อยู่ใกล้ๆได้นึง
แวะเข้ามาเอานะพี่น้องเนาะเอาหน่อยเอาหลายสำใดบอกผู้ขายหลบพี่น้องนะครับเนาะหรือจะเป็นพวกแว่นตาจังสิพี่น้องเนาะ
ได้เฮ็ดบ่ล่ะ ยังบ่ทันได้เฮ็ดกินอยู่แม่ ปกตินี่บักเท่ากับบักหอย
อาจจะได้แว่นตาไปสวมไปใส่นะครับแว่นขยายแว่นสายตา
กับบักหอยครับอยู่ข้างกันเลย มื้อนี้สิได้ไปหลายหม่องครับพี่น้องครับก็เลยคือสิบ่ทันได้ซื้อไปเฮ็ดที่เท่าก็ได้
สีกลางออกกลางเครื่องนะครับจะได้แว่นไปใส่ออกใส่เครื่อง
ปกติละของมักแม่บ้านเลยล่ะ
เขาก็มีให้เลือกอยู่หลายๆรุ่นนะพี่น้องเนาะแว่นกันแดดกันลมแว่นสายตาแว่นกัน
ปกติผมมาผมก็ซื้อหอยบักหอยนี่ก็ประจำครับแต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้อยู่พี่น้องครับ
ก็มาถามกันนะพี่น้องเนาะ
สิได้เดินทาง
หรือจะเป็นถุงเท้าถุงมือหมู่นี่นะครับเนาะ
มีการเดินทางจักหน่อยฮะนะ
พวกถุงเท้าถุงมือนะครับ
ก็เลยสิบ่ทันได้ซื้อครับ เสียดายอยู่
เอาหลายขายให้ถูกพี่น้องถุงเท้าถุงมือนะครับหรือจะเป็นหมวกจังที่พี่น้องหมวกม่วงหมวกเจาะดังหมวกเจาะตาหมวกใส่เกียรติงาน
เอ้าทางนี้มีจิโปม แมงจิโปมเคลื่อนที่
นะครับเขามีสินค้าหลายๆตัว
อ้ายแล้วขายอยู่ไสบ่
พี่น้องนะครับเนาะกับร้าน2นาฬิกา2เครื่องเล่นเข้ามาประจำอยู่นี่ละพี่น้องนะครับ
ของกินบ้านเฮาครับอุดมสมบูรณ์หลายอย่างหลายแนวอยู่ฝนตกก็ยังพอมีได้กินครับ
เขาสิล่อ
กองบักหอย หอยจุบแมงจิโปมแล้วขายอยู่ไสบุ เป็นตะละยางขายห่านเมลอนครับช่างนี้ มีหลายแนว กะละมังอีหยังบุ กะละมังกบ ห่านเมลอนครับห่านของปลาแม่น้ำโขงเพิ่น ปลาโขงมีปลาคบใหญ่ ปลาคบ ปลาโจก ปลานางโอ้ปลากดข้างปลากดข้างปลาแข่ครับช่างนี้ ปลาแค่ปลากดคัง โอ้ไปจังใดแล้วเฮานี่คือเละแท้ อ๋อดีแม่เราได้กระสอบมีหยังแล้วนะ น้ำย่อยสดๆ ร้านนี้ก็มีนะครับ เอา <laughs> เจียนมันไหนก็ไป
เดี๋ยว
ไปจังใดครับลงอยู่ไส
ลงอยู่นี้แต่ว่าผมไปลงมื้อนี้มันจืด
โอ้
โพดลงบ่ได้ครับ
เนาะฝนตก หารอถ่ายคลิปเอา <laughs> เนี่ยเราได้สอบมีหยังบูมานี่ แม่กำลังสิเปิดสอบงูสอบงูครับ
แม่นอยู่
<laughs>
เอาเมา
ยังแม่ข้าวเมาซะบ่
เอาเมา
ข้าวเมาข้าวเมาเฮ็ดห่อมาหรอบ่ครับนะ
ห่อมาแล้วลูก
ห่อจักบาทน่ะ
ห่อละซ่าลูก3 ห่อ 50
ฮะ
อุ้ยคือมัดเนี่ย
เอาอยู่ก็สิท่าเบิ่งนำแม่เราก่อน โอ้แม่เราเตรียมห่อมาแต่บ้านพุ่นต้น
เตรียมมาเรียบร้อยลูกเปิดพระอบ
อ๋องามอยู่เนาะ
จ้ะ
เอาจักห่อเนี่ยเอาห่อหนึ่งบ่หรือเอา
3 ห่อ 50ลูก เอามาใส่ห่อเขาหน่อย
ห่อใส่ข้าวหน่อยนำกินนำแล้วเอา3ห่อบ่ เอาน้ำข่อยก็ได้น้ำข่อย
บ่ก็สิไล่เก็บ ทีหลัง
<laughs> 3ห่อ 50เอา3ห่อได้ไหม
จ้ะ
ข้าวเมาข้าวเมางามๆ
60บ่ ต้องทอน
โอ้ ว้าแต่แถมซ้ำว่าได้แถมได้นี่ <laughs> มันหมานมันหมานนี่แม่
เออ
ไป กลับมาเฮาอ๋อนี่เดี๋ยวจิปมเรามาเลย
ที่กรมลุยน้ำ
จิปมลุยฝนครับแม่นี่อยู่เด้อพี่น้องครับแม่งจิปมจิรอไหม <laughs> นี่แม่ข่อยเล่าเองแล้ว <laughs> จิปมครับ จิปมจิปม
ขนาดนี้เด้อ
หืม ใส่ <laughs> ผักบุ้งแล้วงามครับวะ บรรยากาศอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็นช่วง ฝนบ่ได้ตกมาหลายมื้อเลย แต่ว่ามื้อนี้ก็ฝนตกแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะ เพิ่นจอบฝนจอบฝนครับพี่น้องครับฝนบ่มาเพิ่นก็ทยอยมาเรื่อยๆอยู่ ได้แนวกินแล้วบ่นี่ ปลาทูกับปลาเข็งปะ ป๊าดมันอิหยังเราคือสีงามแท้พุ่น เนาะมันเขียวเราคือสีงามแท้ โอ้เละหลายพี่น้องครับ ไปได้บ่นี่ หือ ป๊าดพี่น้องครับโพดโพบรรยากาศฝนตกลิ่นๆครับแต่ว่ามันตกหนักอยู่เมื่อคืนกับเมื่อวานแม่ค้าว่าฝนมันตกแห้งเนาะครับเนาะ แต่ว่าดีนี่ที่มันเซาให้พ่อค้าแม่ค้าได้ขายของจักหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่นก็เตรียมของเตรียมหยังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนกันแล้วนะครับ เตรียมของไว้ตั้งแต่เมื่อคืน ถ้าจะบ่มาขายก็บ่ได้ครับของบางอย่างมันก็จะเน่าจะเสียหรือว่ามันก็จะเหี่ยวจะหยังไปหั้นนั้นเป็นของจากธรรมชาติครับพี่น้องครับ ไปเอาบักถั่วบ่ แม่บ้านกำลังสิไปซื้อถั่วอีกครับ เอาโอเคครับพี่น้องครับนี่แหละบรรยากาศตลาดนัดเช้าครับอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นมีทุกเช้าวันศุกร์เด้อครับพี่น้องครับมีทุกเช้าวันศุกร์ แต่ว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาเพิ่นก็จะขายอยู่ข้างในครับเป็นตลาดสด เทศบาลของอำเภอโพธิ์ไทร จังหวัดอุบลราชธานีเฮา